สวัสดีค่ะปลายข้าวค่ะจาก PKAP Kids นะคะ
จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ AP ครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว นี่ค่ะ
กล่องของขวัญ
เป็น ไม่ใช่เป็นเครื่องสำอางของคุณแม่นะคะ
ไม่ใช่ครับมันคือ
เป็นเครื่องสำอางของคุณแม่ เรามาตัดกันเลยดีไหม
เอามา
AP อย่าเรามาตัดกันเลยนะคะ
อะไรครับ
เครื่องสำอางเอพีนั่งลงเอพี เอาไปเล่นไป
ในหมู่บ้านบอก
โอเค พี่
เอาไว้
แล้วเราก็ตัดอะไรนะคะตัดอย่างนี้ตัดอย่างนี้ ตัดอย่างนี้ ตัดอย่างนี้โอเคตัดได้แล้ว
พี่ปะข้าว
ดูสิ ไอ้ ยังเก็บไม่ออก
เขาเจ็บปวด ต้องใช้กรรไกรเหรอคะ
ไม่รู้ค่ะ
ต้องใช้กรรไกรเหรอคะ โอ้ย
เดี๋ยวขอไปเข้าไปแกะก่อนนะคะแกะยากมากเลยค่ะ นี่นะคะก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ของฝากจากญี่ปุ่นนะคะของฝากจากญี่ปุ่นต้องขอขอบคุณพี่นามากเลยนะคะ
จ๊ะเอ๋
นั่นนะคะเปิดออกมา ได้เวลาสู่อาเซียน มันคืออะไรไม่ทราบ อันนี้คืออะไรคะคุณแม่
ของเล่น
ไม่รู้สิก็ไม่เชิงนะ
ของ
มันน่าจะเป็นของเล่นนะแล้วไหนบอกว่าเป็นเครื่องสำอางไงคะก็มีเครื่องสำอางและอันนี้คืออะไรโดนัทเหรอคะได้กินไหมคะ
เล่น
นี่ก็คือของเล่นนะคะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวนะคะ
เล่นเลย
ยัง
นะ
นี่อันนี้คืออะไรคะเดี๋ยวค่อยแกะนะคะแล้วก็มีผ้าคลุมล่องหนผ้าคลุมล่องหนยาอะไรเนี่ยมี
โนนัท
เป็น ชุดนะคะสวยมากเลย
นี่นะคะ
สวยมากเลยอยากได้
นี่คืออะไรก็ไม่รู้
เอพีตดเอพีตดทุกคนเอพีตด เอพีเอามาของมาม่า เอพี
เอาไว้เป็นเพื่อนกัน
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ส่วนอันนี้เป็นของเล่นเดี๋ยว AP อย่าเพิ่งยุ่งค่ะ
รีวิวเลย รีวิวเลยจะได้เล่นแล้ว
AP
จะได้เล่นแล้ว
เงียบๆหน่อย
จะได้เล่นแล้ว
เข้ากล้องหน่อยเด้ จะได้เล่นแล้วนี่ก็เป็นชุด
ชุดของ AP เหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ ใช่
นี่ก็คือชุดนะคะ
ไหนไปเข้ายืนสิคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ยืนเทียบเลยค่ะ
ทุกคนนี่ลำบากจังเลย อุตส่าห์เป็นคนดีไม่ช่างหาละ
มันเท่ากันพอดีเลยนะเสื้อนี่ก็เท่า
อ่ะ
กระโปรงนี่ก็เท่าแบบยืนอย่างเงี้ยมันแบบเท่าขาพอดีเลย
แล้วชุดใครอะคะเนี่ย
ไม่รู้ชุดว่าหมามั้ง ชุดใครอะ ชุดใครอะ
พี่น้ำซื้อให้พี่ไปข้าว
เย้ สวยมากเลย เย้
ทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ดูในก็สิ
เย
อ่ะเชือก
้
ไม่เอาเลย ใส่โชว์เลยไหมคะ
ไม่เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
อ่ะเดี๋ยวไปใส่เลยค่ะให้เวลาไปใส่
พี่ปะคะบอกว่าเขาไม่อยู่
โอ้โหได้ยินชัดเจน
พี่ปะ
นี่นะคะคือชุดของปลายข้าว
พี่ปะ พี่ปะพี่ มาม่าเอาผมนี่ บอกพี่ปะคะว่า
สวยไหมคะ
บอกพี่ปะคะว่าไอพี่ไปไหนอะ
อ้าวเอพีไปไหนอะหายไปแล้วไปกระโดดเล่นอยู่ตรงนู้น สวยไหมคะนี่ค่ะ หมุนให้ดูนะคะหมุนอย่างสโลแกน
จ๊ะเอ๋
โอ้ดู นี่ค่ะก็ใส่ให้ดูแล้วนะคะอย่าเพิ่งเล่นสิอุตส่าห์จัดวางไว้เรียบร้อย
เล่นจะเล่นเด้อ
นี่นะคะก็คือตัวโต
ไม่เอาจะเล่นจะเอาอันนี้ก่อน
อย่าเพิ่งยังไม่ได้เล่นรีวิวก่อนให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
เจ๊จะกินโนนัทดอกไม่ใช่โดนัท
นี่นะคะคือของที่ได้แล้วก็เสื้อตัวนี้ด้วยนะคะเป็นชุดกระโปรง
จะกินคุกกี้ร้าน
เดี๋ยวเรา ลองแกะกันก่อนไหมคะ ยังนะคะ แกะอันนี้เหรออันนี้ โอเคแกะอันนี้
กินโนนัท
มั่วไม่ใช่โดนัทละหน่อย
เย้ มากินโนนัทกันเถอะ
เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มา รีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะเครื่องสำอางมั้ง
มันคือโน มันคือโดนัทนะคะ
แกะ
รู้ได้ยังไง
ถุงขาดอะไม่เป็นไรใช่ไหม ก็ต้องแกะโอเค
ไม่โอเค โนนัท
แอบส่องแบบนี้ให้ดู เครื่องสำอางค่ะ
อย่าไป
นี่เราต้องมาแอบทา มีลิปสติกอันนี้แล้วก็มีน่าจะเป็นน้ำหอมไอ้น้ำยาทาเล็บหรือเปล่า ยาลือของคนสวย
มาหมาไม่ใช่คนสวยนะครับมาหมาเป็นคนขี้เหร่
เอาถุงไปเล่นเอาถุงไปเล่นไปเป่าไว้ นี่นะคะก็คือที่ปัด นี่นะคะก็คือ พอแล้ว AP นี่ก็คือที่ปัดแก้มนะคะ เอาไว้ปัดแก้มอย่างสวยๆงามๆนะคะ ปิดพัดลม AP
นี่
AP อย่าเปิดพัดลมสิ นี่ก็คือที่ปัดแก้มนะคะ นี่ก็คือน้ำยาทาเล็บใช่ไหม
คิ้วค่ะ
น้ำยาทาคิ้วเหรอ
ทาคิ้ว
น้ำยาทาคิ้ว
เว ลาทาคิ้วระบายคิ้วแล้วก็ทาทับคิ้วจะไม่หลุดง่าย
อ๋อ
พี่ปลาเข้ามัน
นี่ก็คือ ไอพีอ่ะพูดสิ นี่ก็คือที่ทาคิ้วนะคะ และอันนี้ก็คืออะไรอะคะ
นี่มันมีอีก มันมีอีก
ยา
มันมีอีก
อะไรมีอีก เอพี ว่าอะไรสีดำๆ นี่คืออะไรคะ
อะไรเอ่ย
แกะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว คุณแม่ดูเองค่ะ
ไม่จะดู โอเคเปิดออกแล้ว คืออะไร
แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่คืออะไร ขี้เหรอ
โอ้โหมาแต่นี้แล้ว
คอนซีลเลอร์ปิดเลยค่ะเดี๋ยวเลอะ
มันมี อีก พี่ปะเขามันมีอีก
เอพีอย่าเล่น
คอนซีลเลอร์ไว้ลบ
มันมีอีกจริ
แต้มจุดด่างดำ
งๆ
มาม่ามีจุดด่างดำมีตีนกาด้วย
พี่ปะข้าวมันมีอีก มันมีอีก
ไม่ดูแล้ว นี่ก็จะเป็นที่ทาคิ้วใช่ไหมคะ
เปลือกตาค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อ ที่ทาตาตรงนี้นะคะ เหรอคะ ใช่ไหมคะ นี่นะคะก็จะไว้ทาตาตรงนี้นะคะ แล้วมันมีกี่ชั้นคะ หรือมีหนึ่งชั้น คะ
น่าชั้นเดียวอะค่ะ
มาดูหน่อยดิว่านี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็คือ ลิปที่คุณแม่ใช้นะคะ ใช้ประจำเลยนะคะ ใช้ประจำเลยนะคะ
ลิปบาล์ม
ใช่ค่ะ มารีวิวอย่างอื่นบ้างได้ไหมคะ เดี๋ยวไปรีวิวคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ PKAP Kids ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มา
ชวม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ไป ครับ